ว่าตัวเองยังไม่มีเหรียญเลยจะขึ้นรถบัสได้ยังไงกงกงอีกแล้ว จริงๆแล้วอ่ะ พิมพ์แอบลงไม่ทันด้วยแหละ เพราะว่าพิมพ์ลืมกดแบบกิ่งอ่ะ กดกิ่งไม่ทันเขาก็เลยไม่จอด นั่งมันตรงนี้ซะเลยหนีไป สภาพ มาเก๊า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มาเก๊า พิมพ์บินมาคนเดียวเลยนะเนี่ย ตมเข้าง่ายมากๆ เขาไม่ถามอะไรเลย ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือนั่งรถเข้าเมืองมาเก๊า ซึ่งพิมพ์ก็หาข้อมูลมาบ้างแล้วแหละ คือที่นี่เขาใช้สกุลเงินเป็น เอ็ม โอ พี อะเงินของมาเก๊า แต่ว่าพิมพ์หาแลกที่ไทยไม่ได้เลยอะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเราสามารถใช้ดอลลาร์ฮ่องกงได้เหมือนกัน พิมพ์ก็เลยแลกเป็นดอลลาร์ฮ่องกงมา แล้วตอนนี้พิมพ์ก็คือมีแบงค์ที่แบบใหญ่มาก ใหญ่มากๆ แต่เราต้องการเหรียญเพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสเข้าเมือง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีร้านค้าหรือว่าซื้ออะไรได้บ้างจะได้แบบแตกแบงค์กระเป๋าน้องก็คือมอมมากเลยอะดูดิ มอมมาก อันเนี้ยมีตู้อันนี้อยู่ น่าจะซื้อได้ หรือเปล่านะ อันนี้อะไรอะอ๋อซิมการ์ด ทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดเลยทุกคนพิมพ์พิมพ์พิมพ์จะรอดไหมอะทำไงดีถ้าทอนมามันคงทอนมาแบบเป็นเหรียญล้วนแน่เลยทุกคน งั้นลองเดินไปที่รถบัสก่อนละกัน เราเห็นป้ายแล้ว นี่ Public Bus ไปนู่น เดินออกมาเลี้ยวซ้ายถึงสถานีที่แบบเขารอรถบัส เขาก็มีตู้แบบบัสให้ดูด้วย รถสายที่มันจะขึ้นก็คือ เอ็ม ที หนึ่ง ปึ๊บเป็นภาษาจีนหมดเลย ทุกคน พิมพ์กลับมาจุดเดิม คือ ก็คือเดินเพลินแล้วลืมว่าตัวเองยังไม่มีเหรียญเลยจะขึ้นรถบัสได้ยังไงไอ้กงกงอีกแล้ว ทีนี้พิมก็เลยหาถามพนักงานว่าแบบมีช็อปไหนอะไรไหมอ้าว อันนี้มันบันได อ๋อ ถามว่ามีช็อปไหนไหม เขาบอกว่าชั้นบนมีเซเว่นอีเลฟเว่นไปกันตะกี้ไปผิดด้าน เป็นบันไดลง ยังอยู่รอดอยู่ อืม หรือเราฟังผิดนะ แต่ก็มีร้านอาหารแหละ แต่ หรือว่าไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่น โอ้ อย่า หาซื้ออะไรสักอย่างละกัน โอ้ โอ้นู่นไง เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนู้น เราคือ บันไดเลื่อนมีแค่ขึ้น ต้องเดินลง เอาละ พร้อม น่ารักอ่ะ ซื้อหม้อดีไหม ต้องเลือกซื้อสักอย่าง ซื้ออะไรดีอ่ะ ขนม เนี่ยแหละ ซื้อน้ำเปล่าแล้วกัน โอ้ <laughs> เย้ ในที่สุดเราก็ได้เหรียญแล้ว ก็คือที่เนี่ยสามารถใช้เงินดอลลาร์ฮ่องกงได้แต่ว่าเขาจะทอนเงินมาเป็นเงินมาเก๊าหมดเลย ไป ไปขึ้นรถบัสกันดีกว่า พิมพ์เกือบขมำแล้ว <laughs> คือแบบว่า รถโคลงเคงมากแล้วแบบมือเราก็กำเหรียญมือหนึ่งก็ ลากไอ้กระเป๋าน้องชมพูนี่ แล้วแบบ ถึงกับต้องลงไปนั่งกับพื้น นั่งกับขั้นบันไดเมื่อกี้ลงไปนั่งที่ขั้นบันไดมาสภาพ แต่ตอนนี้เราอยู่บนบัสแล้ว อย่างปลอดภัย ก็ที่เราบอกอะว่าเราขึ้นรถมาใช่ปะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่ใส่เหรียญมันอยู่ตรงไหน <laughs> ก็เลยแบบว่าทุลักทุเลเข้ามาแล้วก็ซมซานเซแล้วก็ลงไปนั่ง ขั้นบันไดหนึ่งกุก ก็เลยต้องเดินกลับไปใหม่ ถามคนขับว่า เออกล่องหยอดเหรียญมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ว้าว บ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้นี่เอง ต้องไปต่ออีกป้ายหนึ่ง เป็นสายสิบเอ็ดอ่ะ ใช่ไหมนะหนอไม่ใช่ อากาศช่วงนี้ก็คือกำลังเย็นเลยอ่ะ ตอนนี้อุณหภูมิที่มาเก๊าสิบห้าองศา แล้วพิมพ์ดูในแอปอะตอนกลางคืนก็คือลดไปถึงหลักเดียวเลยอะทุกคน ก็กลัวว่าแบบ เอ้ย เสื้อแค่นี้จะแบบจะพอไหมแบบ เพราะว่าตอนแรกรู้สึกแบบหนาวหนาวมาก แต่ว่าพอออกมายืนข้างนอกแล้วก็ เออ มันเป็นแบบว่า มันก็เย็นเย็นสบายดีนะแบบ กำลังแบบสบายเลยอะ ตอนนี้พิมก็ยืนรอรถเมล์อยู่ เออตอนนี้พิมก็ยืนรอ ยืนยอ ตอนนี้พิมก็ยืนรอรถบัสอยู่ยังไม่มาเลย ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ มีลมนิดนึง ขึ้นรถบัสอีกสายเดียวเท่านั้น แล้ว mission ของเราก็จะสำเร็จแล้ว ยังมามาเลยอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ พิมพ์แอบลงไม่ทันด้วยแหละ เพราะว่าพิมพ์ลืมกดแบบกิ่งอ่ะ กดกิ่งไม่ทันเขาก็เลยไม่จอด มันเลยเลยมาสถานีนึง แต่ว่าโชคดีที่มันยังอยู่ในสายเดียวกัน ยังแบบไปต่อสายที่อยากไปได้อยู่ แต่ว่าเขายังไม่มาเลย ผจญภัยปะ จังหวะตลกมาก คือมันมีสามสายมาพร้อมกัน แล้วแบบว่าเราจะขึ้นสายสิบเอ็ดใช่ปะ แล้วเหมือนสายที่หนึ่งเขาก็จอดตรงนั้น สายที่สองเขาก็จอดตรงนี้ คือสายที่หนึ่งมาปุ๊บเขาจอดตรงนั้น สายอันต่อมาเขาก็มาจอดตรงนี้ แล้วที่มันเต็ม แล้วคือพิมพ์นั่งรออยู่ตรงมุมเล็กๆตรงนั้นอะพิมพ์ก็โดนรถคันใหญ่ๆสองคันบัง <laughs> แล้วสายที่กำลังมาที่สามก็คือสายสิบเอ็ด แล้วพิมพ์ก็ <laughs> พุ่งไป แล้วเหมือนคนขับเขาก็แบบเหมือนตัดสินใจแบบ ไม่จอดก็คือเลยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาเห็นพิมพ์เขาก็ชี้ให้พิมพ์แบบว่าเหมือนมายืนตรงนี้ ก็คือแบบให้มายืนตรงนี้แบบไม่ใช่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พิมพ์ไม่รู้ว่าเขายืนกันตรงนี้หรือเพราะที่มันเต็มจนแบบ คือมันไม่ทันนะแหละ ก็เลย bye bye นะจ๊ะสายสิบเอ็ดต้องนั่งรอต่อไป ไปแล้ว ไปเลย <laughs> ก็จะไม่จอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบชี้ๆให้พิมพ์เหมือนแบบว่ามายืนตรงนี้สงสงสัยน่าจะเหมือนแบบบอกว่า ให้ออกมายืนให้เขาเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ รอต่อไปอย่างมีความหวัง ก็เลยมานั่งตรงนี้ซะเลย นั่งมันตรงนี้ซะเลย นี่นะกระปุกหยอดเหรียญจำไว้ ซิงหน้าไปเลยจ้า มุ่งหน้าสู่เกาะมาเก๊า สถานการณ์ล่าสุด ทุกคน เย้ <laughs> ตอนนี้พิมก็มาถึงเกาะมาเก๊าแล้วนะทุกคน ภารกิจสำเร็จแล้ว อ่าโอ้โห โอเค แล้วตอนนี้พิมก็จะไปหาคนที่นัดไว้ ก็ไปเที่ยวกัน ว้าว ไปละ บ๊ายบาย